ว่ากันว่านะครับพลังของด้วงอาชูล่าเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ระดับมังกรเลยนะเฮ้ยแล้วแบบนี้กระบองเหล็กเนี่ยจะไปชนะได้ยังไง กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของกระบองเหล็กปะทะกับดวงอาชูล่าคาบุโตะนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคำขอนี้เนี่ยมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วเกือบจะเข้า2เดือนแล้วนะครับพี่เนี่ยก็เพิ่งได้ทำคำขอนี้นะครับซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเขาก็ขอมาว่า
ผมขอกระบองเหล็กปะทะกับอาจูล่าคาบูโตะหน่อยครับผมขอหลายคลิปแล้วนะครับ
โอเคนะครับในเมื่อขอมาขนาดนี้แล้วนะครับก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับจะเข้า2เดือนนะครับน้องเขาก็ยังเม้นอยู่นะครับแน่นอนจริงๆเลยนะพี่เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าปล่อยปละละเลยอะไรนะครับซึ่งเนี่ยใครที่ขอมายังไม่ถึงเดือนก็รอนิดนึงนะครับแต่แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถึงเดือนก็ได้นะครับอาจจะแบบอาทิตย์เดียวได้เลยอะไรอย่างงี้นะฮะอาจจะนะแต่อันนี้นะครับในกรณีที่พี่เนี่ยลืมสนิทจริงๆนะฮะก็เหลือบมาเห็นเม้นเขานะครับเอ้ยเม้นนี้เขาขอมานานแล้วนี่ว่าต้องจัดแล้วและซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเนี่ยถ้ามันเป็นตัวละครจากเรื่องเดียวกันนะครับแล้วเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้มาวัดพวก power ทรง strength อะไรให้มากมายนะครับทุกคนมันก็มี feat ตามในเรื่องของมันอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราจะนำมาวิเคราะห์กันเองเลยนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยเราก็มาพูดถึงกระบองเหล็กกันเลยดีกว่านะครับกระบองเหล็กเนี่ยนะครับหรือชื่อแบทเนี่ยนะครับเขาคนนี้นะครับก็เป็นฮีโร่ class S อันดับ15นั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวเขาเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยนะฮะโดยตัวกระบองเหล็กเนี่ยนะครับเขาออกมานะครับเผยนะครับให้เห็นหน้าตาการต่อสู้ของเขาเนี่ยนะครับในช่วงภาคของโบลอสนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้เข้าร่วมการต่อสู้นะครับร่วมกับ rank S คนอื่นๆอีกด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าภาคนี้เนี่ยตัวของกระบองเหล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายหรอกนะครับตัวเขาเนี่ยก็ได้จับไต๋ของไอตัวเมลซานะครับหรือเอเลี่ยนที่เขาสู้เนี่ยนะครับกับของเพื่อนพวกอะตอมิกซามูไรแล้วครับแล้วก็ตัวของซิลเวอร์แฟงนะฮะรวมทั้งพูริพูริจังด้วยนะครับหรือพูริพูริ Prisoner นั่นเองนั่นแหละครับทุกคนนะฮะและแน่นอนว่าบทบาทภาคนี้ของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับจบไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะต่อมานะครับในภาคของมนุษย์ประหลาดเนี่ยนะครับตัวของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเขาเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้ปกป้อง2พ่อลูกนะครับผู้ที่เป็นถึงระดับผู้บริหารของสมาคมนะครับแต่แน่นอนว่าก็ช่วยได้แค่พ่อนั่นแหละครับตัวลูกเนี่ยก็ถูกตัวทางสัตว์ประหลาดเนี่ยนะครับหรือมนุษย์ประหลาดเนี่ยนะครับลักพาตัวไปนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเขาเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่2พ่อลูกนี้ถูกลักพาตัวไปเนี่ยนะครับคือตัวของกระบองเหล็กเนี่ยครับก็ได้เข้าปะทะกับนะครับอาจารย์ตะขาบนั่นเองนะฮะโดยเจ้าตะขาบตัวนี้นะครับแน่นอนเนี่ยว่ามันก็มีนะครับพิษร้ายแรงเหมือนกันนะครับทำให้กระบองเหล็กเนี่ยนะครับแทบจะสติหลุดไปเลยครับสุดท้ายนะครับก็กระบองเลยฟาดหัวนะครับลูกฮึดนะครับแล้วก็เข้าต่อสู้กับตัวตะขาบตัวนี้นะครับแน่นอนว่าก็สามารถชนะไปได้นะฮะแต่หลังจาก feat ตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเนี่ยไอ้ผู้เฒ่าตะขาบเนี่ยหรือตะขาบอาวุโสเนี่ยนะครับนะฮะมันก็โผล่ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับตัวของกระบองเหล็กเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับตัวของผู้เฒ่าตะขาบนั่นเองนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าไม่สูสีไม่สะกิดผิว ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะแต่ก็แน่นอนได้เลยว่าตัวของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับบาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียวนะครับก็หล่นลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้ปะทะกันกับกาโร่ต่อนิดๆหน่อยๆนะครับก็ได้น้องสาวเนี่ยเข้ามาช่วยหยุดไว้นะครับตรงนี้นะครับทุกคนเนี่ยต้องจำ feat การต่อสู้ของกระบองเหล็กไว้ให้ดีนะครับแล้วไปเปรียบเทียบกับเจนอสนะครับที่สู้กับอาชูล่าคาบุโตะนั่นเองนะครับตรงนี้นะจำได้เลยนะครับว่าต้องให้จำได้เลยว่า feat มันจะเป็นยังไงครับเอาจริงๆจะเรียกว่าเจนอสสู้กับอาชูล่าเนี่ยมันก็ไม่เชิงหรอกนะครับเพราะว่ามันโดนทีเดียวนะครับย้ำเลยนะครับฮีโร่ rank S อันดับ 14 เนี่ยนะครับโดนไอ้เจ้าด้วงอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยนะครับตบทีเดียวนะครับทุกคนย้ำเลยว่าตบทีเดียวนะครับไม่ใช่การต่อสู้และอันนี้คือขาดมากเลยและซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจับสังเกตได้ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตรงนี้เราก็จะมาเล่าถึง feat ของอาชูล่าคาบุโตะนั่นเองนะครับโดยเจ้านี่นะครับแน่นอนว่าเนี่ยหลังจากนั้นมานะครับที่ต่อสู้กับเจนอสมาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกับตัวของไซตามะนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าร่างปกติเนี่ยนะครับทำให้อาชูล่าคาบุโตะเนี่ยนะครับหวาดกลัวไซตามะเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็สงสัยว่า
เฮ้ย แกมีพลังแบบนั้นได้ยังไงนั่นนะ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับไซตามะเนี่ยก็ตอบตามปกติแหละครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อนะครับมันจะเป็นตัวของเจนอสนะครับด้วงอาชูล่านะครับก็ไม่เชื่อนะครับก็ทำให้ด้วงเนี่ยโกรธนะครับแน่นอนเขาก็แปลงร่างนะครับเป็นขั้นที่2ของเขานะครับโดยการลอกผิวหนังของเขาออกเนี่ยนะครับกลายเป็นร่างอาชูล่าโหมดนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับตัวของด้วงคาบุโตะเนี่ยก็ได้เข้าปะทะกันกับไซตามะนะครับแน่นอนว่าแรกๆก็อัดไซตามะอยู่ฝ่ายเดียวนะครับอัดไปอัดมานะครับตัวของไซตามะเนี่ยก็นึกขึ้นได้นะครับว่ามันมีของลดราคาสุดสัปดาห์นี้เองนะครับแน่นอนว่าทำให้เขาเนี่ยนะครับโมโหเป็นอย่างมากกว่าจะไปไม่ทันนั่นเองนะครับก็เลยเผลออัดตัวด้วงคาบุโตะนะครับไปทีเดียวนะครับแตกเลยนะฮะสิ้นสุดนะครับ feat ของด้วงแค่นี้เลยนะครับก็คือ feat มันก็มีสั้นๆนะครับคือมันมาแค่ตอนตอนเดียวนะครับแล้วก็โดนไซเนี่ยอัดเละเลยนะฮะเอาละนะครับจากนี้เนี่ยเราเล่าถึง feat มาหมดแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเราจะทำการวิเคราะห์ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังไปร่วมๆกันเลยนะครับว่ามันเป็นมายังไงเอ้ยมันพอสู้ได้ไหมประมาณนั้นประมาณนี้นะฮะเปรียบเทียบกันเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจนอสเนี่ยนะครับแพ้ให้ด้วงอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะครับ rank สูงกว่าตัวของกระบองเหล็กนะครับย้ำเลยนะครับแม้ว่าถัดมาเนี่ยเขาจะ rank สูงกว่าก็จริงแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้เลื่อน rank หรอกนะครับหลังๆมาเนี่ยก็ได้ทำการเลื่อน rank ของเขานั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยผมมองว่านะครับมันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่หรอกตัวของเจนอสที่เลื่อน rank ไปนะครับเพราะหลักๆเนี่ยก็โดนอัดเละอยู่ดีนะครับแต่ว่านะครับตัวของเจนอสเนี่ยนะครับในตอนล่าสุดเนี่ยคือเขาเนี่ย rank สูงกว่าตัวของกระบองเหล็กแล้วนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็น feat ที่ตอนสู้กับอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยก็คือไม่ต่างอะไรกันมากนะครับพอความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากกลับมาสู้กับอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยก็เละอยู่ดีนะฮะซึ่งตัวด้วงอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยนะครับภายในเรื่องเนี่ยไม่ได้มีบอกว่าเฮียแกเนี่ยระดับไหนนะครับแต่ว่าอาจารย์วันเนี่ยก็ได้ออกมาบอกเองแล้วว่าด้วงอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยนะครับเขาอยู่ระดับมังกรเลยนะครับภัยพิบัติระดับมังกรเลยนะแน่นอนว่าถ้าขึ้นไปข้างบนโลกเนี่ยนะครับหรือขึ้นไปบนพื้นดินนะครับก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับเมืองได้ผู้คนได้อย่างมหาศาลเลยนะครับเขาเนี่ยนะครับก็เลยได้รับภัยพิบัติระดับมังกรไปนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยสูงมากนะครับลองแค่ระดับพระเจ้านั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนต้องใช้ คลาส S เนี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะครับกว่าจะล้มได้นะครับซึ่งภัยพิบัติมังกรเก่งจริงๆแล้วนะครับก็จะมีนะครับพวกตัวของโบลอสนะครับโกเคสึเอยนะครับที่เล่นงานซุยริวเนี่ยจนแบบหมอบแต่กระแตตุ๋ยเลยก็ว่าได้ครับกับเจนอสเนี่ยโดนทีเดียวเลยนะครับไอตัวโกเคสึเนี่ยนะครับโปจีอีกนะครับภัยพิบัติระดับมังกรนะครับตะขาบอาวุโสนะครับภัยพิบัติระดับมังกรนะครับซึ่งนะครับไอตัวด้วงคาบุโตะเนี่ยมันถูกจัดว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรแต่นะครับความสามารถเนี่ยอาจจะไม่เท่าภัยพิบัติระดับมังกรตัวอื่นนะครับแต่ก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่ในระดับนี้จริงๆนะครับซึ่งถ้าหากไม่เจอไซตามะก่อนแล้วก็นะครับคลาส S อันดับต่ำกว่า10นะครับแน่นอนว่าโดนตบยับแน่นอนนะฮะแต่ถ้าช่วยกันนะครับก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ก็ได้นะฮะคราวนี้นะครับเราเนี่ยก็มามองทางด้านกระบองเหล็กบ้างนะครับที่สู้กับตะขาบอาวุโสเนี่ยนะครับที่ระดับมังกรเนี่ยนะครับซึ่งด้วงอาชูล่าคาโบโตะเนี่ยมันก็ระดับมังกรนะครับแต่ว่าตัวของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับไม่สามารถสู้กับตะขาบอาวุโสได้เลยนะครับทุกคนนะเรียกได้ว่าขาดเลยก็ว่าได้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างเจนอสเนี่ยที่สามารถสร้าง damage ให้กับตะขาบอาวุโสเนี่ยได้อย่างมากมายเลยนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เหมือนกันนะครับก็หมอบแตกกระแตตุยกันไปตาม step นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเนี่ยจากการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับผมมองว่านะครับตัวของกระบองเหล็กเนี่ยนะครับไม่สามารถเอาชนะอาชูล่าคาบุโตะได้นะครับถึงแม้ว่าตัวด้วงเนี่ยมันจะ feat น้อยก็จริงนะครับแต่อาจารย์วันเนี่ยเขาได้ออกมายืนยันเลยว่ามันอยู่ระดับมังกรนะครับซึ่งแน่นอนเลยนะครับระดับมังกรเนี่ยต้องใช้ระดับ S เนี่ยลุมหลายคนได้บางทีนะครับแต่ก็ยกเว้นทัตสึมากิกับปู่แบงนะครับหรือกับอะตอมิกอะไรอย่างนี้นะครับและก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับก็เป็นเพียงการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับจาก feat ทั้งหมดที่มีนะครับทุกคนหากใครนะครับมีการวิเคราะห์ของตัวเองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับพี่เนี่ยก็อยากจะอ่านเหมือนกันนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะวิเคราะห์แบบไหนนะครับสำหรับพี่เนี่ยวิเคราะห์ตาม feat จริงๆเลยนะครับเพราะว่าด้วงอาชูล่าคาบุโตะเนี่ยนะครับก็อยู่ระดับมังกรและซึ่งเจนอสเนี่ยโดนโจมตีทีเดียวนะครับก็แน่นอนเลยนะครับว่าเจนอสเนี่ยหลังๆมาเนี่ยแรงสูงกว่าตัวของกระบองเหล็กนะครับซึ่งนะครับก็ยังแพ้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับทุกคนก็ต้องฝากบอกว่านะครับหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซี Anime Battle เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย